สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ เรื่องเล่าแดนศักดิ์สิทธิ์ตอนภูผายลมารับฟังกันได้เลยครับผม ถ้าจะพูดถึงภูผายล จากคำเรียกขานดินแดนศักดิ์สิทธิ์สู่ภูผาน่าชม หากจะกล่าวถึงภูผายล คงเป็นที่ทราบกันดีในหมู่นักท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติว่าบริเวณยอดภูนั้นเป็นจุดชมวิวที่สวยงามแห่งหนึ่งในประเทศไทยแต่สำหรับในด้านประวัติศาสตร์แล้วภูผาแห่งนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจและมีเสน่ห์ลึกลับชวนค้นหาไม่น้อยเหมือนกันโดยเฉพาะภาพสลักลายบนเพิงผาที่ชาวบ้านเคยเชื่อกันว่าเป็นการกระทำของภูตผีถึงเวลานี้ยังคงเปิดโอกาสให้ทุกๆคนได้เข้าไปศึกษาและตีความได้อีกมากมายซึ่งปัจจุบันเองพื้นที่บางส่วนนั้นถูกใช้เป็นสำนักสงฆ์ภูผายลอานันท์ภาวนาและรวมส่วนหนึ่งกับอุทยานแห่งชาติภูผายลลักษณะพื้นที่โดยรอบภูผายลเป็นพื้นที่ราบโอบล้อมด้วยภูเขาป่าไม้มีลำน้ำสองสายไหลผ่านนั่นก็คือลำห้วยแน่งจะอยู่ทางทิศตะวันตกและลำห้วยปาก้อนอยู่ทางทิศตะวันออกซึ่งไหลมาบรรจบกับลำน้ำพุงทางด้านทิศเหนือ จึงทำให้พื้นที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติเหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานบริเวณพื้นที่ตอนล่างของภูผายลเป็นที่ตั้งของชุมชนบ้านนาพาง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตำบลกกปะสิว อำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร โดยมีผู้ใหญ่บ้านได้บอกเล่าว่ามีชุมชนเข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่นี้เป็นเวลากว่า200 ปีมาแล้ว ซึ่งภาพสลักลายบนหน้าผาถูกชาวบ้านพบเจอตั้งแต่ช่วงแรกที่เข้ามา แต่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นการกระทำของใครชาวบ้านในยุคนั้นจึงเชื่อว่าเป็นการกระทำของภูตผีปีศาจแต่ช่วงหลังเมื่อมีข่าวลือเกี่ยวกับขุมสมบัติจึงทำให้มีคนแอบบุกรุกขึ้นไปค้นหาสมบัติซึ่งปัจจุบันได้ถูกกระเทาะออกไปโดยเข้าใจว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ข้างใน ภาพสลักลายบนหน้าผาที่พบนี้นักโบราณคดีสันนิษฐานว่ามีอายุประมาณ 3,500 ปีมาแล้ว และได้มีการตรวจสอบโดยเทคนิคพิเศษ และผลก็ปรากฏว่าคือการใช้โลหะแข็งขูดขีดไปบนผิววัสดุ ในประเทศไทยเองมีแหล่งโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์ไม่กี่แห่งที่ทำเทคนิคนี้ต่างจากภาพเขียนสีแดงที่พบกันมากมาย การที่คาดว่าภาพถูกสลักด้วยแท่งโลหะแข็ง จึงนำไปเปรียบเทียบกับอายุกับแหล่งโบราณคดีที่บ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ที่มีการใช้เครื่องมือโลหะ และมีการกำหนดอายุของแหล่งโบราณคดี อย่างไรก็ตาม มีนักโบราณคดีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับข้อสันนิษฐานดังกล่าว เพราะเชื่อว่าภาพสัญลักษณ์หลายภาพมีรูปทรงคล้ายกับสัญลักษณ์ก่อนประวัติศาสตร์ ที่พบในต่างประเทศ เช่นประเทศจีน อินเดีย ซึ่งถือกันว่ามีอายุเกินกว่า 3,500 ปี บางคนยังเห็นภาพสลักดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยเดียวกัน แต่มีการเขียนขึ้นหลายครั้ง ดังนั้นจึงมีทั้งภาพใหม่และภาพเก่า ภาพสลักลายลักษณะนี้ยังพบกระจายไปตามภูอื่นๆ ในเทือกเขาภูพาน แต่ที่ภูผายลเป็นแหล่งที่พบมากและสมบูรณ์ที่สุด มีบางภาพที่รูปทรงชวนให้จินตนาการเป็นรูปคนกับควาย ซึ่งสะท้อนความสัมพันธ์ของสังคม ที่น่าจะมีการทำการเกษตรและตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่งแล้ว โดยวัวควายก็คือเทคโนโลยีในการทุ่นแรงในขณะนั้น นอกจากนี้ยังมีการแสดงสัญลักษณ์อวัยวะเพศอีกหลายภาพ คาดว่าเป็นการสื่อความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ในลักษณะเดียวกับคติความเชื่อทางศาสนา ที่พัฒนาคลี่คลายมาจากการนับถือในธรรมชาติ เช่นฮินดูที่มีการบูชาศิวลึงและโยนี นอกจากนี้แล้วบริเวณใกล้เคียงยังขุดพบหม้อดินเผาเครื่องประดับบางส่วน จึงช่วยยืนยันให้ชัดขึ้นว่าบริเวณนี้ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของผู้คน ในด้านภูมิศาสตร์ การที่ภูผายลตั้งอยู่บนที่สูง จึงดูใกล้เคียงกับแนวคิดเรื่องการดัดแปลงภูมิประเทศให้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็นเสมือนศูนย์กลางจักรวาล แนวคิดนี้จะชัดเจนขึ้นในยุคของการนับถือศาสนา เช่นที่พระธาตุภูเพกจังหวัดสกลนคร และที่เมืองศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ บริเวณวัดเขาพระศรีสันเพชรตยาราม เมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวล้วนเคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนศูนย์กลางจักรวาลมาก่อน ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่ภูผายลในช่วงเวลาก่อนประวัติศาสตร์จะกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้สำหรับประกอบพิธีกรรม เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ชุมชนโบราณแห่งนี้ คงหายไปด้วยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งต่อมาเมื่อมีชาวบ้านกลุ่มใหม่ เขามาตั้งถิ่นฐานใหม่และพบเจอร่องรอยทางพิธีกรรมที่สูญหายโดยไม่อาจหาคำอธิบายได้ ภูผายลเอง จึงได้กลายสถานะมาเป็นที่สิงสถิตของภูตผีและถูกผูกโยงเข้ากับตำนานความเชื่อท้องถิ่นจนกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในอีกความหมายและช่วงเวลาหนึ่งโดยมีผีทำหน้าที่ในการดูแลรักษา จนกระทั่งในยุคหลังภูผายลได้กลายเป็นแหล่งพำนักปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็เชื่อมรอยเข้ากับพระพุทธศาสนาอีกชั้นหนึ่ง อย่างไรก็ตามเมื่อสังคมมีความเจริญขึ้นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆก็ได้คลี่คลายลง และได้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้กับผู้สนใจประวัติศาสตร์และหลงใหลในธรรมชาติในปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่สะท้อนความเปลี่ยนแปลง และมีอิทธิพล ในการสร้างอัตลักษณ์ใหม่ ของพื้นที่ไม่น้อยก็คือการเปลี่ยนแปลงของชื่อเรียกที่ต่างกันไปตามเวลาและความสัมพันธ์กับผู้คนที่แตกต่างกัน ซึ่งเดิมทีชาวบ้านเรียกภูผายลว่าถ้ำผาลายตามรูปลักษณะความแปลกที่ปรากฏจนกระทั่งหลังการเข้ามาของเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรและนักสำรวจในยุคแรกได้สันนิษฐานเรื่องราวจากพื้นที่บริเวณภาพสลักประกอบกับมีตำนานเรื่องเล่าขานต่างๆของพื้นที่ที่ผูกเข้ากับภูผาแห่งนี้อยู่มากมายเช่นว่าเป็นที่สถิตของเจ้าภูภูวิเศษบ้างก็ว่าทุกวันพระตอนกลางคืนมักได้ยินเสียงตีกลองบนภูเขา หรือบางคนที่ขึ้นไปบนภูและมีเจตนาไม่ดีมักเจ็บป่วยโดยโรคร้ายจึงทำให้ไม่ค่อยมีคนเข้าไปบุกรุกพื้นที่และได้กลายเป็นที่มาของชื่อว่าภูผายล อันหมายถึงภูผาอันศักดิ์สิทธิ์ที่สะท้อนความเชื่อที่มีต่อสถานที่ในเวลาต่อมา โดยคำว่ายน สันนิษฐานว่าอาจมีที่มาเดียวกับคำว่าหำยนซึ่งเป็นแผ่นไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าสลักลายต่างๆใช้ติดประตูตรงเสาเอกของบ้านในล้านนา และยังนิยมนำไปติดไว้ในสถานที่ต้องห้ามต่างๆเชื่อว่าเป็นการสร้างเพื่อข่มขวัญ โดยแยกเป็นสองใน คือการข่มขวัญตัวเองและข่มขวัญสิ่งลี้ลับอัปมงคลจากภายนอกจากความหมายตรงนี้ชาวบ้านบริเวณภูผายลได้ถูกข่มให้เกรงกลัวและต้องถ่อมตัวอยู่ภายใต้กรอบอำนาจลึกลับแต่ในสิ่งเดียวกันสิ่งลี้ลับนี้ยังเป็นตัวช่วยข่มขวัญและขจัดสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาทำอันตรายจากภายนอกด้วยซึ่งคำว่ายนยังออกเสียงคล้ายกับคำว่ายันแต่อาจเกิดจากการกร่อนคำ โดยใช้หำยนหรือยันต่างก็สื่อความถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยป้องกันอันตรายต่างๆได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าภูผายล มีทั้งด้านศักดิ์สิทธิ์และลึกลับน่ากลัวชื่อนี้จึงมีความหมายที่สะท้อนถึงความผูกพันของสังคมมนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติได้เป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามภูผายลได้ถูกเปลี่ยนเป็นภูผายลในเวลาต่อมาซึ่งมีคำบอกเล่า จากผู้ใหญ่บ้านนาผลางว่ามีการเข้ามาสำรวจจากหน่วยงานของรัฐและได้พบกับเครื่องดักจับสัตว์อยู่เป็นจำนวนมากซึ่งเครื่องมือเหล่านี้ตรงภาษาท้องถิ่นว่ายนประกอบด้วยความหมายทางภาษาไทยเป็นไปในทิศทางที่ดีกว่าซึ่งสอดรับกับการสนับสนุนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวคือภูผายล ที่หมายถึงน่าชมภูผาที่สวยงามและจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเป็นผลให้เกิดการสับสนในการเรียกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นถ้ำผาลายภูผายล จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของท้องถิ่นเป็นที่เกิดขึ้นตลอดเวลาหากการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่รู้ที่มาที่ไป หรือเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวแบบหยาบๆบางทีแล้วก็อาจเป็นการเข้าไปทำลายความหมายของสังคมมนุษย์ที่มีความสัมพันธ์กับธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติจนหมดไปทั้งนี้ความเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของภูผายล เป็นชื่อที่กำหนดขึ้นจากภายในท้องถิ่นที่สัมพันธ์กับภูมินิเวศจึงมีความหมายต่อสังคมวัฒนธรรมท้องถิ่นมากกว่าการกำหนดพื้นที่จากคนภายนอกให้เป็นเพียงสถานที่บันเทิงใจเพราะชื่อคือสิ่งสะท้อนความรู้สึกนึกคิดไปสู่การมีกรอบกติกาต่างๆร่วมกัน รวมทั้งสามารถอธิบายให้เห็นบริบทต่างๆทางประวัติศาสตร์และสังคมที่ซ่อนอยู่ข้างหลังได้ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงใดๆแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆอย่างเรื่องชื่อก็ตามแต่หากละเลยที่จะทำความเข้าใจก็อาจทำลายตัวตนและความหมายของคนท้องถิ่นให้หายไปจากพื้นที่ภูผายลได้